สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ครับ คลิปนี้บรรยากาศตอนเช้าครับ เช้าทีมงาน ทีมงานมาถึง มาถึงประมาณหกโมงครับแต่ตอนนี้ก็สามโมงกว่าๆตอนนี้ก็สามโมงกว่าๆอาจารย์ใจไปไสครับ
หาหมองเย็นครับผม
หาหมองนอน
แม่น นอนบ่ได้มดแดงหน่อยกัดจุดโปหมดเลยดิ
อืมเขาป้ายแล้วอาจารย์ใจครับ เขาป้า มันมันเป็นเดินครับ เป็นลานเพลินกว้างๆวันนี้แสดงทำการแสดงอยู่ข้าง ธกสอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งทีมงานก็เคยมาทำการแสดงอยู่นี่แล้วครับแต่ที่ว่ากว้างขวางครับมื้อนี้มื้อนี้กว้างขวาง ผมก็นอนหัวก็ตื่นครับ นอนตื่นมาก็เลยมาถ่ายคลิปพี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปนอนต่อ ครับรายงานบรรยากาศครับมาเบิ่งความเป็นอยู่ครับของนักดนตรีอาจารย์ใจก็เข้าป่าแล้วเพิ่นก็ตากของเดี๋ยวสิย่างไปฝั่งพู้นอยู่ครับเดี๋ยวย่างมาฝั่งนี้ก่อนนี่นะครับ นอนตอนนี้ก็อาศัยร่มเงาของรถของรถบัสครับ ในการพักผ่อนร่มเงานี่ก็สิอยู่ได้ประมาณฮอดเที่ยงเที่ยงครับเพราะว่าตะเว็นก็สิขึ้นสูงร่มเงาในการพักผ่อนครับอันนี้อาจารย์บุญก็หายไปแล้วอาจารย์บุญหายไปไสบุทำเบิ่งทางพี่ก่อนฮ้อนบ่ล่ะยายฮ้อนบ่ครับ
ฮะ
ฮ้อนบ่
ว้ายก็ฮ้อนละเนาะนั่งตากแดดเนาะ
อืมอยู่ซี้เนาะครับเนาะเราก็อาศัย
ยังบ่มีฮ้อนหม่องพัก
แม่นครับ อาศัยร่มอยู่
อาศัยห่มรถนี่ล่ะนอนนำรถนี่ล่ะ
ร่มร่มรถ ยามบ่ายมาก็สิแดดไล่เนาะครับ
แดดไล่ก็เปลี่ยนทิศตั่ว
เปลี่ยนทางใหม่อ๋อ
เออ เช้านี้ก็อยู่มุมนี้เที่ยงก็ไปพู้นตั่วกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ
ครับ อืมครับกลับทางตามดวงอา
อืม
อาทิตย์
ตามดวงตามทิศไปซั้นตั่ว
แม่นครับโอ้
พอดีอยู่ดอกมื้อนี้มันนั่นทรงแดดอยู่บ่มีเด้นอันนั้นก้อนเมฆก้อนหยังเพราะว่ามีก้อนฝน
แม่นแม่นแม่นครับ แม่นครับแม่นเราก็พ้อฝนมาหลายคืนแล้วเนาะ
โอ๊ยอย่าว่าหลายคืนเถาะอาจเป็นอาทิตย์ซะไป
<laughs> ผมบ่อยากพ้อแล้วครับคืออิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วเนาะมาเฮามานตั้งแต่ฝนเนาะ
แม่น แม่นครับสาวน้อยหมานฝน <laughs> เออ
มานมานเพิ่นละมาเหมาเฮาซุมื้อ คันว่าคันว่าพอสิได้ลำแหน่ก็มีนั่นนั่น อันนั้นผัวมาหาโลดผัวน้อย้มาหาเมื่อคืนนี้ก็ว่าผัวน้อยมาหาบ่
โอ ผัวน้อย แม่นครับเต็มฮ้านเลยเมื่อคืนนี้หลังฮ้านเต็มเล้ยครับเมื่อคืน
โอ ย่างสดสานสดสานอยู่ติจะว่ามาหยังติ
แม่นครับ ผู้เจ้าเคลียร์ก็เคลียร์เต็มที่แล้วเนาะครับเนาะ
นึกว่าสิ นึกว่าสิมาจับโจรติ
แม่นครับ ผู้เพิ่นเคลียร์เพิ่นก็เคลียร์อันเต็มที่แล้วมันได้ส่ำนี้ครับ
อืม อืมส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเราก็ได้
แม่นครับแม่น
ตามบุญตามวาสนาไป
แม่นแม่นแม่นครับ แล้วสิไปหาอีพ่อหวังครับเด้พ่อหวังมาแล้ว พ่อหวัง นอนแล้วบ่ครับผมรบกวนบ่นี่
โอ้ยฮ้อน
ก็ โอ้นี่บ่ครับก็นอนพักผ่อนโอ้ใครอยู่มีเอ้ยมีปี
พัก พักชั่วคราวเปของ
คือมีเปลดีเด้อพ่อ
เปของจัดเปียกตัว
โอ้ใครอยู่
เอาเปเราเอาตีนเปเรามานอน
อาจารย์อาจารย์เปียก เล่าล่าอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่า
เราล่าอยู่
หลายคนถามหาอยู่ว่าอั่นเลาเลาดีขึ้นไป
ฮะ
อาการเลาดีขึ้นไปครับ
จังว่าว่าอั่นบ่ทันได้โทรโทรถามอยู่สิถ้าโทรสิโทรถามมื้อแลง
อืม แต่มามื้อนั้นเลายังไข้นำเนาะมื้อนั้นยังขาไข้อยู่เนาะ
มื้อนั้นก็ขาไข่โอ้บ่เซาง่ายเด้ขามันอยู่ทางในพู้น
แม่นครับ แม่นแม่นครับ หลายคนก็ถามหาอยู่
พู้นแล้วก็สิพักหลายมื้ออยู่แหล้วเป็นเดือนพู้นแหล้ว
พู้นแหล้วครับประมาณพู้นแหล้วครับเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ทางในแหมมันเป็น
แม่นครับ
มันเป็นเอ็นฉีกแหมทั้งขา
เห็นแต่ขาบวมอยู่มื้อนั้นน่ะขาบวม
แม่นขาบวมมาเหยียบกลองได้สองเพลงที่ได้เหยียบก็บ่ไป
อืม
โอ้ยมันเจ็บแล้วเหยียบบ่ได้แล้วเนาะ
นั่นแหละครับเลาเลยขอลาเนาะก็เลยลาให้จันจันเต้ยตีเนาะ
อืม
จันเต้ยก็เลยตีผู้เดียว
เต้ยตีผู้เดียว
รถแห่เราก็เขาเจ้าก็มีงานเนาะแม่น
รถแห่ก็มีงานก็
แม่นแม่นครับ
จั่งใดแหล้วมันบ่มีก็จำเป็นมันหาคนตียากอยู่เดะมันก็บ่มีเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับหลายคนก็ถามอยู่บอสคือบ่เอาหลายคนมันก็เอาอยู่เนาะมันต้องเรียกครับเนาะมันต้องเรียกเนาะพ่อแม่นครับ
เออเรียกๆเรียกๆเออบัดแรกๆเอาหลายๆอยู่นั่นแหละบัดต่อไปมันก็บ่มี
มันต้อง มันต้องมีการเรียกการการคัดกรองเนาะเออฝีมือสิเอาคนมาตีมั่วซั่วมันก็บ่คือครับ
แม่น อืม
เพราะว่าอั่น สาวน้อยเนาะครับเนาะมันต้องเป็นแบรนด์สาวน้อย
ก็หลายคนเออ
มันต้องอยู่ใต้คำว่าเสดิร์ด
ตีอยู่ มันก็นั่นอยู่มันก็ตีบ่คือกันมันก็มาตีอยู่เพิ่นก็ได้มันแฮ่งมาตีสไตล์นี้เพิ่นตีบ่ได้แหม
แม่น แม่นครับมันต้องมีการซ้อมการหยังหลาย
บักเออการซ้อมการตีเขาเสดิร์ดแบบนี้เพิ่นตีบ่ได้เพิ่น
แม่นแม่น
ผู้ผู้หนึ่งก็มักตีเรียบๆไปเรื่อยๆ
แม่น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 ครับ
อันที่ตีเสดิร์ดคือหมอลำเรานี่หายากอยู่เดะมันบ่ค่อยมี
แม่นแม่นแม่นครับ
นั่นล่ะมันก็เลยบ่ค่อยมีคน
เขาเจ้าก็มีวงเนาะครับแม่นครับต่างคนแต่เพิ่นก็มีวงเนาะมันก็
อืม เออถึง
กลางคันแล้ว
คันมาก็ เพิ่นก็มีวงของเพิ่นแหล้วเนาะมันก็ไปๆมันสิเว้าง่ายง่ายคันหน้านี้มันก็สิเบิดงานแล้วมันสิเข้าเข้าเข้าพรรษาแหม
แม่น แม่นแม่นครับอาจสิออกพรรษาใหม่จั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะครับ
แม่นปีพุทธศักราชหน้าปีหน้าจั่งว่ากันใหม่อีกพู้นแหล้วจั่งหาหาหม้องใหม่แหล้ว
แม่นครับ เคยได้ยินบอสโจว่าอั่นวงเราสิบ่อั่นปิดวง
ฮะ
วงเราสิบ่ปิดวงเดะเลาว่า
เออคันบ่ปิดก็ไปเรื่อยจั่งซี้แหล้วมันปิดจั่งใดแหล้วมันก็ส่ำบ่มันก็บ่ปิดปิดบ่ได้ดอกคันคันมีเขาจ้างก็ไปโลดเพราะว่ามันก็
ครับ แม่น
มันมันว่าหั้นมันก็ส่ำปิดวงล่ะโคโควิดเนาะ
ครับครับ
มันก็บ่ได้เล่นอยู่อั่นนั่นเนาะ
บอสโจว่าอาจสิมีไลฟ์สดแหน่มีลงกรุงเทพแหน่ครับเนาะเออพอได้มี
เออแม่นไปได้ก็ไป
ได้ห้าได้สิบ
อืม
พอให้ทีมงานมีงานทำเนาะครับเนาะ
แม่นใครกับพ่อทีมงานมีงานมีการทำก็ดีกันล่ะไปหา
เรา หางานให้ทีมงาน แม่น
นั่นไป
แม่นแม่นแม่นครับพ่อ พ่อกินข้าวพ่อกินข้าวเอาไปพ่อ
ก็ซ้ำปิดแล้วกันสามเดือนพอได้กินข้าวว่าบ้านนี่แต่ว่าลูกว่าสิไปร้านอาหารนี่ซะตัวบ่มีอัน
อ๋อ มีร้านตามสั่งอยู่ครับเนาะ
เออมีร้านตามตามสั่งอยู่นี่
ร้าน ร้านตามสั่งอยู่ แม่ลูกไปไสพ่อ
เราไปห้องน้ำพะนะไปห้องน้ำตลาด
โอ้ ปกติคืออยู่ข้างกันตลอดเนาะครับบัดนี้
มองคุณบ่มองคุณเป็นตะนอนดีอยู่กันพ่อฮ้อนพ่อสิเอาเปไปนั่นนอนพุ่น
<laughs> ผมก็ หม้องหม้องใดพ่อ
พุ่นห่มไม้ทั้งหุ่นดีดีเหลี่ยมนั่นน่ะทางทางไปหันนี่ต้องห่มไม้เด้อ
อ๋อ อืม
นั่นล่ะ
คืออยู่พ่อคืออยู่ อยู่นี่ก็อยู่ได้แค่เที่ยงเด้พ่อเนาะ
เออแม่นฮอดแล้วประมาณนั้นจะดีน้อยแดกอะไรแล้ว
แม่นครับ อีกจักหน่อยแดดก็ไล่แล้ว เดี๋ยวสิได้
แดกอะไรหายำใหญ่มองไป
แม่นแม่นครับสิได้
ปูปูปูสาดกับบ่ใครได้มันจื้น
ยับย้าย แม่นแม่นครับ ยังมีที่ว่าอั่นเปียกอยู่เนาะ
ให้อยู่มีอันเปของจานเปียกเราบ่อน
อืม
นั่นเราบ่ได้เอาเปียบ้านนำเลยว่าเรามานอนมันยังบ่อนใส่บ่จื้น
แม่นแม่นแม่นครับ
พอยากพอพ้นแล้วหั่นโอ้ต้นไม้
พู้นเด้อาจารย์อยู่หั้นเด้
บุญไปน่ะเป็นเป็นตัวนอนนอนนอนดีๆเดินมันเป็นเดินปูน
อาจารย์ใจ คืออยู่พ่อคืออยู่ สิไปอยู่ครับ อาจสิไปพู้นล่ะ
ไปไปไปนั่งนั่งในพวกเรากินเขาแล้วจึงสิไปเพราะว่า
ครับ ผมก็ท่าข้าวอยู่ครับ ท่ากินข้าวกับอั่นพวกอันนั้นอยู่
เออ ได้กินยังคิดตรงนู้น
ตามสั่งนี่ล่ะพ่อ ไปตามสั่งนี่ล่ะ
เออไปกินตามสั่งมัน
แม่น
ง่ายๆคนเฮ็ดแล้วง่ายแล้วมันก็
แม่นครับ มันมันง่ายแล้วล่ะตามสั่ง นี่ก็ใช้ความคิด เราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ เพราะว่าทีมงานเพิ่นก็พักผ่อนอยู่
รวมภาษาอังกฤษไหมให้มันครบสิบตัว
นี่ เดินกว้างขวางดีอยู่ครับ เพราะว่าทีมงานเพิ่นก็พากันแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้วครับ ทีมงานนักดนตรีหาหม้องอยู่ แต่ผมก็นอนอยู่เทิงรถบัสเดะครับ นอนอยู่เทิงรถบัส นอนตื่นมาก็สมองยังเบลอเบลออยู่ ยังแหกเกตามาถ่ายคลิป โอ้ ไปได้บ่ล่ะ เอ้า แสดงว่ามีรอยฝนตกอยู่ นะครับ มาพู้น ไอ้โทนบ่วะ เออครับ นี่ครับ เดิน เดิน เดินสนามลานเพลินกว้างกว้าง อืม เด้ทางเพิ่นมาแล้ววัยรุ่น โอเคเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้ผมก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ